สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางด้านยูเครนนั้นใช้อาวุธที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกาในการทำลายสะพานลอยน้ำหลายแห่งในแคว้นคูสของรัสเซียขณะที่รัสเซียนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้สามารถหยุดยั้งการรุกคืบของกองกำลังยูเครนในแคว้นดังกล่าวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยูเครนนั้นกำลังอวดอ้างความสำเร็จในสนามรบนับตั้งแต่บุกข้ามพรมแดนเข้าไปในแคว้นคูสของรัสเซียตั้งแต่เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมารวมทั้งประกาศว่าต้องการสร้างเขตกันชนในบริเวณดังกล่าวที่รัสเซียเคยใช้เป็นฐานสำหรับการโจมตีเป้าหมายต่างๆในพื้นที่ยูเครนวิดีโอล่าสุดที่กองกำลังพิเศษของยูเครนโพสต์บนโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นการโจมตีสะพานลอยน้ำหลายแห่งในแคว้นคูสโดยสะพานลอยน้ำคือสะพานทหารที่ประกอบขึ้นมาใช้เป็นการชั่วคราวด้วยการนำเรือท้องแบนหรือว่าโป๊ะลอยน้ำมาเรียงต่อกันขณะที่ก่อนหน้านี้รัสเซียรายงานและก็ยอมรับว่ายูเครนได้ทำลายหรือสร้างความเสียหายให้แก่สะพานข้ามแม่น้ำเชมในแคว้นครูดไปอย่างน้อยสามแห่งด้วยกันคำแถลงของยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาระบุว่าระบบจรวดหลายลำกล้องไฮมาร์สที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในปฏิบัติการนี้เพื่อขัดขวางการส่งกำลังบำรุงของรัสเซียเข้าสู่แคว้นครูดที่เป็นครั้งแรกที่ยูเครนยอมรับอย่างเป็นทางการว่าใช้อาวุธที่สหรัฐอเมริกาจัดหาให้โจมตีในดินแดนของรัสเซียในส่วนของสหรัฐอเมริกาไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนอกจากแถลงว่ายังคงนโยบายเดิมของตนและเสริมว่ายูเครนกำลังป้องกันตนเองจากการถูกรุกรานของรัสเซียทั้งนี้บรรดาชาติพันธมิตรต่างประเทศนั้นก็มีข้อห้ามยูเครนใช้อาวุธตะวันตกที่จัดหาให้ทำการโจมตีระยะไกลเข้าสู่ดินแดนชั้นในของรัสเซียแต่อนุญาตให้ใช้โจมตีบริเวณชายแดนได้ตั้งแต่ที่รัสเซียเปิดแนวรบใหม่ในแคว้นคาร์คีฟของยูเครนในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีโอลาฟโชของเยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรต่างชาติที่จัดส่งอาวุธทันสมัยไปให้ยูเครนแสดงความคาดหวังว่าปฏิบัติการในแคว้นคุดจำกัดมากทั้งในแง่พื้นที่และเวลาและยืนยันว่ายูเครนก็ไม่เคยแจ้งให้ทางด้านเยอรมนีทราบเกี่ยวกับการเปิดแนวรบในแคว้นคุดมาก่อนครับขณะเดียวกันนั้นกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนแถลงนะครับว่ายูเครนยึดดินแดนในแคว้นคุดได้มากกว่าที่รัสเซียยึดได้ในยูเครนตลอดทั้งปีทางด้านพลตรีแอปติอโลดินอฟผู้บัญชาการกองกำลังรบพิเศษอักมัสของเชชเนียในสหพันธรัฐรัสเซียแถลงตอบโต้ว่ารัสเซียสามารถสกัดการรุกคืบและก็เริ่มต้นกดดันตีตอบโต้กองกำลังยูเครนในแคว้นครูดให้ล่าถอยถึงแม้เขาเชื่อว่าทหารยูเครนจะยังรวบรวมกำลังและเปิดฉากโจมตีใหม่อย่างไรก็ตามความหวังของยูเครนในการบีบบังคับให้รัสเซียต้องโยกย้ายทหารจากแนวรบในยูเครนไปช่วยป้องกันดินแดนในแคว้นคูดดูจะห่างไกลจากความสำเร็จมีหนำซ้ำตลอดหลายวันที่ผ่านมากองทหารรัสเซียนั้นยังรุกคืบอย่างรวดเร็วในแคว้นโดเนตสก์ทางตะวันออกของยูเครนจากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่ากองกำลังของรัสเซียสามารถเข้ายึดชุมชนในเมืองซิแลนีที่อยู่ห่างจากเมืองโปรคอฟซึ่งเป็นฮับขนส่งสำคัญในแคว้นโดเนตสก์ไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ในอีกด้านหนึ่งนั้นผู้บัญชาการและทหารยูเครนหลายคนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าหนึ่งในสาเหตุที่ยูเครนยังเสียดินแดนทางด้านตะวันออกให้กับรัสเซียก็คือความไร้ประสิทธิภาพในการฝึกทหารที่เร่งเกณฑ์มาใหม่ระลอกล่าสุดโดยทหารใหม่บางคนนั้นไม่ยอมยิงข้าศึกบางคนประกอบอาวุธไม่เป็นหรือหนีทัพไปเฉยๆผู้บังคับบัญชาและทหารจากสี่กองพลน้อยที่ป้องกันเมืองโปรคอฟบอกว่าทหารใหม่ไม่ได้รับการฝึกแม้แต่ระดับต่ำที่สุดไม่มีความรู้พื้นฐานด้านภูมิประเทศทหารใหม่บางคนไม่ศรัทธาในแผนการรบของผู้บังคับบัญชาและทิ้งที่มั่นที่จัดเตรียมเอาไว้พวกผู้บังคับบัญชาบางคนที่ไม่พอใจกับคุณภาพทหารเกณฑ์ใหม่ที่ศูนย์ทหารเกณฑ์ส่งไปรบในแนวหน้ากำลังพยายามจัดการเกณฑ์ทหารเองเพื่อให้สามารถคัดกรองและฝึกทหารใหม่อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ